เอ๊ะ แอบชิมไก่ ไก่สติ๊ก <laughs> อยู่คนเดียวอร่อยมาก <laughs> ใช้ได้เลย สุดยอด อีกาเหมาะขนาด ไก่ก็ดีเยี่ยมขนาดนั้นเนี่ย ขณะนี้เป็นเวลา 5 โมง นิดๆแดดเริ่มล่มแล้ว
น้องคือน้อยเมื่อไหร่นะ
พร้อมกันนะพี่ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ